บรรยากาศพี่น้องครับ ฝั่ง
คือมันจะมี teaser สองตัวถูกไหม มันจะเป็น teaser ไอ้
นี้ก็จะเป็น เครื่องดื่มแรงก้านะครับฝั่งนี้ เครื่องดื่มแรงก้านะครับกับแบรนด์นะครับแบรนด์ที่มาสนับสนุนแม่สวัสดีครับสวัสดีครับพอจรวดแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชิมเลย
นี่ไลฟ์สด
ได้เลยไลฟ์สดอยู่ครับ
ชิมเลย ไปชิมได้เลย
พอเพียง
ชิม
ครับ
อยากกินขวดหนึ่ง
นี่ชิมฟรีนะ
ชิมฟรีค่ะชิม
ได้
มีทั้ง
ฟรีค่ะเครื่องดื่ม
เอาผ้าเช็ดให้หน่อย
สมุนไพรแรงก้านะคะ
แรงก้านะครับแม่เพิ่งเปิดให้อุ้ยหน่อย
แรงก้าไม่ใช่
พอดี <laughs> ถือกล้องอีกมือนึง
ไม่มีคาเฟอีนมีอย.ถูกต้องค่ะ
เลิศ
กินแล้วดึงดึง
อาจารย์วด
พอเพียงกินไหม
เอายังกินไหมเอายังกินได้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อยากกินได้ก็อยากกินดีนะครับเดี๋ยว
สตรีกินฟรีถ้ามีคนซื้อให้
แรงก้าค่ะ บอสแรงก้าหล่อมากนำเสนอ
เปลี่ยนอันนี้คือคน
บอสโอค่ะบอสแรงก้านะคะ
อ๋อนะครับเครื่องดื่มแรงก้า
เครื่องดื่มแรงก้าค่ะผสมน้ำผึ้งป่าผสมกระชายดำแล้วก็โสมนะคะเพื่อนๆใครสนใจอยากได้
อร่อยมาก
คอยเสี่ยวไปขายอยู่พี่น้องมาซื้อน้ำข่อยเด้อ
แซ่บแซ่บ
ขาย
อร่อยอีหลีอร่อยอีหลีนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดิน
อร่อยอร่อยอร่อย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นรังนก
รักนกเบลค่ะ
นะครับเบลนะครับ
ไบโอ250ตัวนี้แกะให้ดู
รังนกเบลนะครับอันนี้คือสปอนเซอร์
นี่ 250 ขนาด 250กล่องให้ดูแกะให้ดู
เดี๋ยว เปิดกล่องให้ดูนะคะขนาด 250 ml
แบบ ตัวนี้110 ml ตัวนี้นี่ อันนี้
เลิศอันนี้ก็เป็น คอลลาเจนถูกไหมครับ
ใช่
ขอนี้คอลลาเจน
เนี่ยขวด200
อันนี้ขวด200
250
250 ml
ใช่
โอ้แบบอัดแน่นๆจุกๆเลย
ราคา ครับนี่ก็110สำหรับผู้ที่มักน้อย
อ๋อดื่มประจำเขาบอก
ครับ
พี่ระดาบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับ
พาพี่น้องมาชม
ใช่
บูธ ของแรงก้าเครื่องดื่มโสมสกัดกระชายดำน้ำผึ้ง
แรงก้า สวัสดี
ขวดใหญ่มากเขาบอก
มาก
ชิมค่ะบอสชิม
เติมพลัง
เติมพลังก่อนที่จะมั่วซั่วเมื่อแรงนี้
เติมแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน้ำแร่
เมื่อคืนน่ะย้อนกินอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยไปหลับไปนอน
แม่
6 โมงเช้าก่อนรีกาก็ไปนอนย้อนกินเลี้ยงการนี่แหละ เต้นอ้อมหมอลำอยู่เทิงกันเสียงมีหกเทิงกันมงเจริญ
คิดถึงผู้ใหญ่บ้านกินแรงกลาง
เจริญศิลป์
ญาตินะคะแสบว่าจ้าบอสจ้า
ผู้ใหญ่บ้านชอบเรียกว่าน้ำแร่
น้ำเล่ๆเอาน้ำเล่ๆมากินเนี่ย
แรงกล้าแรงกล้าอร่อยมาก
น้ำแร่ๆไม่กิน
ขวดพลาสติกพกพาง่าย
ใช
ใช่ไม่แตก
่ ไม่แตก
เออ
ใช่ วันนี้
กระชายดำโสมแล้วก็น้ำ
มีให้ชิมฟรีใครมา
เอาใครมาชิมฟรี
ใช่คนละขวดเลย แล้วให้มาได้เลย
แจกฟรีนะคะใครมาในนี้
รังนกอร่อยครับบอก
ทีมงานเรานะ
เลย
นี่ครับ
ครับใครอยากดื่มเครื่องดื่มแรงก้า นะครับ
รสชาติอร่อยครับพี่พี
มาดื่มเลยมาชิมเลย
แซ่บครับพี่น้อง
นะครับ
กินง่ายเด็กๆก็กินได้ครับ
กินแล้วใจงานแบบสดชื่นมือนี้ทีมแดนเซอร์นั่งล่ำเด้อยังมากิน
ค่ะ
รังนก สวัสดีครับ
แซ่บครับ ปีโอเคไหมเดี๋ยว
ผมดื่มมาทุกวันเลยนะจริงๆเราดื่มทุกวันเลย
ไม่เมื่อคืนพากันกินกันอ้อมนี่เด็กคนเสิร์ฟ ปรากฏว่าเด็กๆน้อยไม่พักกันนอนเลย
ดีนะ
<laughs> ดีกันทั้งโตเกียวมิวสิก
ครับ
มาหลับบนอน
นั่นแหละเวลาเพลียๆครับดื่มแล้วดีครับ
เวลาเพลียๆหรือเวลาแบบว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาแบบต้องไปทำงานแบบบึ้มบ้ามเนาะ
refresh ร่างกาย ใช่ ฝากด้วยครับแรงกล้า
แรงกล้า
เพียนเติร์ดนี่เห็นว่าเพื่อนนี่นะพี่น้องเห็นบ้านนา เจ้าเห็นบ้านนาเพื่อนจะได้รูปนะ
ได้ข่าวว่าร้องเพลงเพอด้วย
ใช่เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนวันนี้
<laughs>
ขอบคุณครับ
ครับผม
เกล250
เนี่ย
250มันจะเยอะ
อันนี้
เป็นรังนก
ผู้ใดกับว่าคือไฮไลท์เท่กันอยู่
คุ้มมาก
แล้วมี
เขาบอกว่า เขาว่ามีขายในเซเว่นด้วยบอกเขาบอก
ไม่ตัวนี้
200 ml
เซเว่น
อ๋อ2 ml
อันนี้
อันนี้ไม่มีขายคู่กับแลกก้า
เป็นพิเศษมันบอก
ขายคู่
เป็นขายข้างนอกกันบอก
อ๋อ
เขาบอกในสะดวกซื้อเป็นอีกไส้หนึ่ง
เป็นอีกแบบเป็นอีกไซส์หนึ่ง
มีสองไซส์นี้ขายข้างนอก
อ๋อมีสองไซส์นี้ขายข้างนอก
นี่ 110
อันนี้ 110
อันนี้มัน
ไปแต่ซื้อไปฝากผู้สูงอายุแบบ
ใช่
ใกล้จะปีใหม่
ชิม
ก็ใกล้
ใกล้
ชิมปะ
จะปีใหม่แล้วไง
อืม เอาให้เพิ่นกิน
นะครับ
แกให้ผู้ใหญ่ชิม
อันนี้มีคอลลาเจนด้วยนะ
อันนั้น ผู้ใหญ่ชิมน้ำแร่ๆแล้วก็มาชิม
ใช่คอลลาเจนด้วย
คอลลาเจน
เขาบอกว่าเซเว่น92 บาท
ใช่
อ๋อ
อันนี้
ถ้าเย็นมันจะอร่อยครับ
90อันนี้90 บาท
อันนี้พี่น้องเอ้ย ใครไลน์ข้างไรเนี่ยตะกี้เขากิน
นี่
แพงๆหน่อย
เขาบอกว่าซื้อประจำเขาบอก
เยอะทำงานไม่ค่อยได้พักผ่อน
นี่ไงแม่
อืม
ตัวนี้
แม่อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
แซ่บป่ะแม่
ฝากทิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ
ถ้าคนไหน
มาลูกหลานแม่ขอกอด
บอกว่าเยอะก็
แม่อยู่ขอนแก่นแต่ว่าแม่บอกเคย
ขนาดเล็ก
บอก
ยังจังผู้น้อยผู้เล็กคักแท้
FC อันนี้โอ้คนนี้
แต่ว่ารอรอเอาตะกล่องแม่คือบ่มา
อ่าฮะ
รอมารอยแห้งแต่
เอาตี้ รูปบ่เนี่ย โอเค คุณแม่มาคนเดียวหรอมาครับวันนี้
มาจาก
มากับแก๊ง
สามีลูกน้อง มีสาว
มือว่านไปซื้อในเซเว่น99 บาทครับสินค้าตัวไหนที่สนับสนุนน้องบิ๊กซื้อมากินละขอบคุณครับพี่ปานินทอง
มีแค่6 2 เครื่องดื่มแรงกล้าขวดนี้ของบอสใช่ไหม
อ๋อ
หัว
เดี๋ยวต้องไปจัดได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยในที่ดูไลฟ์สดตอนนี้นะครับ3,000 ท่าน
นี่ มาเร็วมากิน มาดื่มมานี่เร็วช้าดื่มแต่งตัวก็ยังจะเป็น
สั่งได้ที่ไหนคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสั่งได้ที่ไหน
มันจะมีบาร์โค้ดเดี๋ยวสักครู่จะ
อ๋ออันนี้ TikTok ไม่ได้แมน อร่อยจ้ากินแล้ว
ปั่นว่า
โอเค ขอบคุณครับขอถ่ายก่อน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ 3,000 ค่ะ วีวีมาครับบอก ได้เลยครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศขวดใหญ่จริงแน่นๆ ขอหน้าจอหัวใจได้เลยครับขอหน้าจอหัวใจได้เลย
สองตั้งแต่สอง
อยากสั่งไปให้แม่ใช่ไหม เดี๋ยวต้องติดตามไลฟ์ของโตเกียวนะครับ น่าจะมี ช่องทางอยู่นะครับแต่ว่าอยู่นี่ให้ไลฟ์ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดูบรรยากาศคือแบบ ได้คุณประโยชน์แบบจุกๆเลยครับ พี่น้อง ได้คุณประโยชน์แบบจุกๆเลยมีแต่คนหา อันนี้เป็นคอลลาเจนอีก
อันนี้เป็น อะไรเนี่ย
อร่อยไหมคะบอส
สดชื่น
สดชื่น
กินแล้วสดชื่นครับ ต้องลองพี่น้องต้องลอง
ต้องเครื่องดื่มแรงกล้า
แรงกล้า
สดชื่น
เล่นกีฬาเพิ่งมา
มาจากฝั่งนี้
ขอคอนเทนต์จากบอส
มาจากฝั่งนี้นะครับ บอลนนท์น่ารัก เดี๋ยว ดูฝั่งนี้นะครับ
ไม่รู้อะไรเลยพ่อผลิต